พุทธ ยกมือขอ co-host หรือเปล่าคะ หรือส่งการบ้านคะ
หมู ส่งการบ้านค่ะ
ส่งการบ้านน่าจะเป็นท่านสุดท้ายของวันนี้นะคะเชิญค่ะ
ค่ะ กับคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ กับคารวะครูทุกท่านค่ะเจริญธรรมสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อสิริพรคำวงศรีค่ะชื่อเล่นชื่อหมูค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นผ่องพุทธค่ะค่ะ เป็น จิตอาสาเตรียมจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญเก้านะคะแล้วก็เป็นนักศึกษาวิชชารามนะคะระดับอริยปัญญาตรีค่ะ ค่ะวันนี้ขอเข้ามาค่ะอายุ36ปีค่ะ ก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะคะ วันนี้จะขอมาส่งการบ้าน เพราะว่าเหมือนเมื่อวานฟังที่อาจารย์เทศน์นะคะเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้อยากเอามาเชื่อมโยงส่งดูว่า มันน่าจะ คือเคยอยากส่งมานานนะคะแต่ว่าช่วงนั้นรู้สึกเอ๊ะจิตเรามันยังมีความชังเรารู้สึกว่าเรายังไม่ควรส่งการบ้านตอนนั้น แต่ว่าคิดว่าตอนนี้มันเหมือนกับคล้ายๆกับเราได้มีพี่น้องหมู่มิตรดีช่วยขัดเกลาอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องความชังมันก็เป็นเรื่องที่ดีในการที่จะ แบบคล้ายๆกับคนที่เรา คือเราเป็นคนที่ชอบชังไม่ใช่ไม่ชอบชังหมายถึงว่าเป็นจิตพื้นฐานมันสะสมจิตพยาบาทมาเยอะค่ะที่หมูชอบมาส่งกันว่าหมูมีตัวชังเยอะนะมีตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเจออาจารย์กับหมู่มิตรดีค่ะมันก็ทำให้ตัวเนี้ยเราเหมือนมีปัญญามากขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นคู่วิบากเนี่ยนะ มันก็ยากมากเลยค่ะ แล้วก็มีเหมือนกับว่ามี คนคนหนึ่งที่หนูอ่ะมีจิตที่เหมือนกับ คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องงานมันจะเป็นตัวที่เราเหมือนกับคล้ายๆช่วยเหลือกันมาเหมือนที่อาจารย์เทศเมื่อวานเลยค่ะ เหมือนพอเราเคยช่วยเหลือกันมาแล้วก็เรามีความห่วงใยเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับอยากให้เขาได้ดีอะค่ะ มันก็เหมือนทำให้เราไปคาดหวังในตัวเขาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราเจอในเหตุการณ์ที่เขาผิดศีลกับเราหมายถึงว่า ผิดศีลข้อ4กับเราบ่อยๆเนี่ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะ ต้องเหมือนกับคล้ายๆกับช่วยเขาอะค่ะคือจิตเจตนาทั้งช่วยทั้งชังอยู่ในเวลาเดียวกันค่ะ รู้สึกอยากจะช่วยเขาด้วยทั้งชังด้วยแต่รู้สึกในเวลานั้นที่ปรึกษาพี่น้องรู้สึกว่ามันการห่างมันน่าจะดีกว่าเพราะว่าเหมือนกับเขาเองพอเราไปช่วยเขาเยอะเขาก็มีกิเลสกับเราเหมือนกันว่าเหมือนเขาก็อยากจะได้แบบ พฤติกรรมดีๆจากเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเราเองเราก็ไม่ไหวเราก็อึดอัดเงี้ยเราก็ผิดเองด้วยที่เราแบบ ตอนแรกไปทุ่มเทแบบอะไรหลายๆอย่างเป็นห่วงเป็นใยเขาซึ่งช่วงแรกพี่น้องก็เตือนเราแล้วนะว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้นะอย่าแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเป็นห่วงสุขภาพเขาเราจะเป็นห่วงนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นั่นคือเราดื้อค่ะเราโง่ไม่ได้ฟัง ทีนี้เราก็ได้บทเรียนพอเราได้บทเรียนปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้แล้วว่าสิ่งนี้เราจะต้องประมาณในการที่จะสัมพันธ์กับพี่น้องแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้ห่างออกไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเห็นโทษของความชังจริงค่ะว่า พอเราไปทำแบบนั้นนะคะเรื่องแบบส่งเสริมกิเลสกัน ให้มากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราชังมากๆตอนที่เขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเพราะเขาผิดศีลทำไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่เป็นชีวิตของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอจะต้องมาร่วมงานอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อกี้ที่พี่นิดหน่อยพูดพอมันมีกิเลสอะค่ะมันยากมากเลย มันยากมากที่จะมาแบบ ทำงานด้วยกันเราก็ต้องไปเหมือนกับทำให้พี่น้องรอบข้างเราอ่ะจะต้องมาคล้ายๆช่วยเราไปด้วยทีนี้ตั้งวิบากเพิ่มเหมือนไปบอกพี่น้องว่าช่วยเราด้วยนะเนี่ยเหมือนกับเรายังไม่ไหวกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราช่วยคุยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพราะว่าพี่น้องเข้าใจเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ วิบากมันจะชนกันแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบหมูก็เห็นโทษอะค่ะ หนูเห็นโทษของการที่ ความชังของเรามันทำให้ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างลำบากแล้วเราก็เหนี่ยวนำความชังไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนกิเลสที่เราเป็นห่วงว่าพี่น้องท่านนี้ที่เราชังท่านจะไม่ได้ดีคือมันทั้งชังทั้งห่วงอยู่ในบางกัน แล้วก็มีพี่น้องจิตอาสาหนึ่งให้ปัญญาหมูให้บอกว่าหมูรู้ไหมเนี่ยมันมีพี่น้องท่านหนึ่งอ่ะเขาไม่ทำอะไรเลยนะแต่ตอนนี้คือเขาแบบว่าธรรมะเขาคือไปไกลมากแล้วคือเขาแบบช่วยคนอื่นได้เยอะมากเลย พอหมูฟังแบบนี้ค่ะหมูก็เลยรู้สึกว่าบางทีไอ้กิเลสที่เราเป็นห่วงเขาเราอาจจะไปคิดว่าปัจจุบันเราดีกว่าเขาหรือเปล่า เรามาก่อนเขาหรือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลงตัวเองอะค่ะ แต่จริงๆมันเรามาก่อนเขาก็จริงแต่จริงๆเราอาจจะช้ากว่าเขาก็ได้ถ้าเขาวันหนึ่งปุ๊บฟังธรรมะอาจารย์หรือว่าเจอพี่น้องก็ให้ปัญญาปุ๊บแล้วเขาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไกลกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะคือพอหมูคิดตามปุ๊บค่ะหมูรู้สึกแบบ มันเบิกบานมากค่ะเหมือนกับจริงๆเราไม่ได้ปรารถนาอะไรกับเขาแต่เราแค่ชังพฤติกรรมไม่ดีของเขาเท่านั้นเองเงี้ยค่ะแต่พอเราคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งท่านก็ต้องเป็นอริยะท่านเป็นคนบางทีเราก็ลืมคำที่อาจารย์บอกทุกคนเป็นอริยะ แต่เราพอได้เห็นพี่น้องที่ท่านมีประสบการณ์ว่า คนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่ายังไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะไม่ได้ในอนาคตพอมันฟังเงี้ยมันหายความห่วงมันคลายอะค่ะได้ปัญญาหลายๆมุมจากเพื่อนแล้วก็พี่น้องที่มาให้ ให้ข้อมูลต่างๆว่า ท่านก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราชังเราคิดไม่ดีไปหมดอ่ะมันโง่โง่อย่างเงี้ยค่ะทั้งที่จริงเราก็ไม่ได้ดีกับเขาเท่าไหร่ ก็พอฟังอาจารย์เมื่อวานก็คือ พอเราชังมากๆแสดงว่าเราเคยช่วยเหลือกันมาเยอะเมื่อวานหนูก็จุกหลายอันแล้วค่ะ <laughs> อาจารย์พูดแล้วก็จริงด้วยเนาะถ้าสมมุติว่าเราไม่ตามใจกิเลสกันมาเราก็เป็นส่วนที่ผิดอะค่ะที่แบบ เราไปส่งเสริมกิเลสเขาเขามาส่งเสริมกิเลสเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสำนึกผิดนะคะแล้วก็เหมือนกับมันสำนึกผิดไปด้วยแล้วก็รู้สึกเบิกบานไปด้วยว่าจริงๆเราไม่ต้องเป็นจะต้องชัง กันเลยอะค่ะ แล้วตอนนี้หนูก็รู้สึกชังท่านแบบน้อยลงแล้วเหมือนจะ คือเรายังไม่ได้มีภาษาเพิ่มแล้วหนูก็ยังไม่ทราบแต่ว่าคือเหมือนพอฟัง ข้อมูลแล้วก็ธรรมะจากอาจารย์ค่ะก็รู้สึกว่าจะพยายามพิจารณาโทษของความชังแล้วก็ประโยชน์ของการที่จะ เห็นใจเมตตาทุกท่านแล้วก็แบบทุกท่านเป็นหนึ่งเดียวค่ะเป็นพี่น้องกันจริงๆค่ะสาธุค่ะ ขอบพระคุณ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พอเราเห็นเราอยู่ด้วยกันเนี่ย นึกถึงคำว่าฝุ่นปลายเล็บนะมันน้อย แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเรานึกถึงว่าตรงนี้โอ้ยหาหมู่ก็ยังยากเลยนะเนี่ยมารวมกันได้ก็น้อยนิด น้อยแล้วยัง มาชังกันให้มันเป็นวิบากอีกวิบากต่อเนื่องไปอีกนะคะ แล้วก็ ในการปฏิบัติพอเรามาเรียนรู้เราก็จะรู้เรื่องของการวน พอเราเกิดมาเนี่ยแต่ละท่านก็ไม่รู้ว่าท่านเกิดมาแล้ว กี่ภพกี่ชาติปฏิบัติมาได้มากได้น้อยแค่ไหนนะคะบางทีถ้าเหมือนกับ เอาสมมติว่าเราจะคาดหวัง คนที่อยู่ป.5 ว่าให้ทำได้เท่าม.2 อย่างเงี้ย ขณะที่มาอยู่ในห้องเดียวกันแบบเราไม่รู้ไงไม่รู้ใครอยู่ชั้นไหนอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นไปได้หรือมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่า พอถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะรู้เราก็จะยอมรับความพร่องความพลาดของใครได้นะ โดยที่ ใจเราน่ะ จะ เมตตากันได้นะเมตตากันได้แล้วก็อุเบกขาได้ และไม่ใช่ว่าจะหาความดีของหมู่แต่ละท่านไม่ได้ มีความทุกคนน่ะมีความดีที่เราจะพิจารณาหามาพูดได้อยู่แล้ว ถ้าในวันนี้ตายจากกันไป เราก็จะสามารถมาพูดความดีของเพื่อนที่ตายไปอ่ะ ได้ถ้าเรามองมุมดีเอามาพูดใช่ไหมคะ แต่ตอนชังกันอ่ะมันมุมดีก็ดีอยู่หรอกเราก็จะแค่นี้นะ มุมดีก็ดีอยู่หรอกพักไว้ ตัวนั้นน่ะรู้อยู่เก็บไว้ แต่ตอนนี้น่ะมันไปเพ่งที่มุมที่เราอยากให้เป็นหนังใจหมายของเราใช่ไหม ซึ่งเราบอกว่ามันยังไม่ดีพอที่ใจเราหมายอย่างเงี้ย มันก็เลยออกมาใน แนวของการที่ มีกิเลสปนนี่แหละที่จะปฏิบัติต่อกันเนาะมันก็จะมีตัวของอคติอยู่ อคติเพราะรักก็มีนะ อคติเพราะชังใช่ไหม อคติเพราะหลงเนี่ย มีโมหะอยู่และอคติเพราะกลัวเนี่ย มันจะเป็นอคติอันใดอันหนึ่งที่อยู่ในจิตของเราบางทีก็เพราะรักนั่นแหละทำให้เรา มีอคติกับเขาและปฏิบัติ ไม่ตรงไปตรงมาแบบที่มัน สภาพว่าพิจารณาความจริงตามความเป็นจริงนะคะมันมีตัวนี้ไปเบี่ยงอยู่บางทีก็เพราะชังนั่นแหละบางทีเพราะโมหะก็คือเพราะหลงแหละ หลงนี่คือแบบว่างงๆอยู่เลยไม่รู้แยกไม่ออก แยกไม่ออกว่าไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้กับคนนี้อะไรแบบเนี้ย ไอ้โมหะนี่นะคะบางครั้งเนี่ยเรารักมากนี่แหละรักมากบางทีหรือว่าอคติที่สี่นี่ก็คืออคติที่ อาจจะมีอำนาจทำให้เรากลัวอย่างเงี้ยนี่นะคะอคติสี่นะนี่อคติสี่ ที่เราจะเอามาพิจารณาได้แต่พี่ว่าฟังหมูพูดในวันนี้น่ะอาจารย์พูดนี่หมูได้เยอะละ หมูได้เยอะแล้วจนต้องรอแบบฝึกหัดว่าครั้งต่อไปถ้ามันมีโอกาส เนี่ยมันจะแสดงตัวหรือเปล่านะคะถ้ามีโอกาสได้มีผัสสะเนาะได้มาร่วมงานหรือพบเจอกันอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นมาหรือเปล่า นี่ก็คือเราฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เป็นกรณีที่ฟังธรรม
ไม่กล้าพูดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอรอบหน้าเราจะมาส่งกัน
ค่ะรอบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันว่างแล้วมันโล่งอยู่มันโล่งอยู่รอบหน้าเจอแล้วจะเป็นยังไงเราเอามาเล่าสู่กันฟังต่อได้บางครั้งมันก็อาจจะยังมีอยู่นะมันมีอยู่มันอาจจะอยู่ในจิตที่ส่วนที่มันอยู่ลึกที่มันจะแสดงตัวออกมาอย่างเงี้ย แต่เราก็จะรู้ว่าเราเจริญขึ้นแน่ๆแหละเพราะว่าเนี่ยครั้งนี้เราก็ทำได้ในระดับหนึ่งละ มันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเพราะสุดท้ายจริงๆก็คือเราก็ต้องทำสิ่งนี้ให้ได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะ
ไม่ว่าจะชาตินี้ชาติหน้าชาติอื่นๆสืบไปเนี่ยค่ะ ถ้ายังล้างกันไม่ได้ก็จะไปเจอกันอีก ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฝุ่นไปเล็บวนไปยังไงก็คงเจอกันค่ะอยู่ในนี้นะฝุ่นนิดเดียวเนี่ยยังไงก็คงวนมาเจอกันนะคะ ดีต่อกันในชาตินี้เลยที่เรารู้ได้เราทำได้นี่ไม่ดีกว่าหรือนะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับหมูค่ะ ค่ะยินดีค่ะหมูเจริญขึ้นเยอะเลยเนี่ยฟังธรรมวันหนึ่ง มีความผาสุกขึ้นนะคะ วันนี้เรารับการบ้านกันมาถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาโดยประมาณแล้วนะคะพวกเราได้นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง